มาถึงคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ นี่คือการชิงแชมป์ในศึกมวยรอบเงินไชโย สินเชื่อจำนำทะเบียน eight Man Tournament Championship หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์สาย B ครับ อย่าลืมนะครับ ในคู่นี้ฮะถึงจะเป็นการชิงแชมป์ครับยังมีรางวัลพิเศษรอนักมวยทุกท่านอยู่ครับสำหรับ Fight of the Night ครับ นักคู่มวยดุเดือดประจำสัปดาห์และ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะฮะรวมถึงรางวัลพิเศษจากแอนเตอร์ซิน หมื่น และ สามหมื่น บาท Ladies and gentlemen, this is the final of our eight-man tournament championship by Ngun Chayo this evening. Let's meet our first fighter here. He's fighting out of the blue corner, twenty-four years of age, stands one hundred sixty-five centimeters tall, with a fight record of thirty-nine fights, twenty-six wins, and one draw. Please put your hands together for Mohammad Ramezani from Iran.
มาถึงคู่สุดท้ายนะครับ เป็นคู่มวยชิงชนะเลิศในศึกมวยรอบเงินไชโยนะครับ สาย บี หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ กายสิทธิ์ปอประจันศรีครับ พบกับนักมวยอิหร่านครับโมฮัมหมัดราเมซานี
อ่ะหลากหลายจริงๆครับ แอล ดับเบิล LWC มวยซุปเปอร์แชมป์นะครับกฤษดาพลตื้อครับทำหน้าที่ไม่ต้องไหว้ครูแล้วนะครับรอบแรกไหว้ครูไปเรียบร้อยแล้วกายสิทธิ์นั้นชนะคะแนนเคนเช็คกีท่าใหม่มาครับขณะที่โมฮัมหมัดนั้นชนะคะแนนเอนดรูอ่าครับใครจะคว้าแชมป์ประจำสัปดาห์นะครับ
ส่วนสูงนะครับกายสิทธิ์สูงกว่านะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับในขณะที่โมฮัมหมัดนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร ต่อยกันมาสามยกเต็มๆนะครับในรอบแรก โอ้โหตัดลำตัวเลยครับโมฮัมหมัด ก็ประเภทเดินเปิดเกมนะครับ ทางด้านของโมฮัมหมัดราเมซานีครับ กายสิทธิ์นี่มวยฝีมือ
ยกที่สี่ทั้งทั้งคู่ครับ รอบแรกชนะคะแนนมาด้วยกันครับ ยกกาดสูงๆหนึ่งสองสามครับมาเป็นชุดครับหมัดของมูฮัมหมัด จากอิหร่าน
โอ้โหสับล่างเจ็บๆนะครับกายสิทธิ์ ออกช้าแต่ว่าหนักนะครับ
วางขวาล่างและซ้ายตัดลำตัวนะครับเมื่อสักครู่ สายแย่ไว้วางขวาเอาครับ
โอ้ย ไม่ประมาทครับวันนี้ครับรัดกุมครับกายสิทธิ์ปอประจันศรี บวกหมัดกันแล้ว
โอ้โหบวกเอาแล้วครับได้ดูดีครับได้ดูดีอีกคู่ครับปิดท้ายรายการสำหรับวันนี้ครับ
วันนี้ต้องบอกว่าดุจริงๆครับ LWC Super Champ ครับน็อกกันไปสามคู่
อ่า โดน
คู่นี้น็อกหรือเปล่ายังไม่ทราบครับ
โดนจริงเจ็บจริงนะของมันโดนกันได้ของมันหล่นกันได้ครับ กำปั้นไม่มีรูอยู่แล้วนะครับ
อ้าวโอ้ย
อ้าวลื่นครับมาลื่นครับลื่นครับ
<laughs> ใจหายแวบครับ นะครับเดินปั๊มเดินต่อทันทีนะครับโมฮัมหมัด แม่ขยับเล็งกันนานครับ สายเนื้อ
มาจากร้อยเอ็ดนะครับทางด้านของกายสิทธิ์ บ้านเดียวกับแซมสันแสงเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์นะครับ วางแข้งขวาซ้ายสองดอกอะไรครับ หลุด
อ้าวยังไงครับอย่าหลงซ้ายนะครับโมฮัมหมัด ถ้าหลงนี่โดนเถิดเทิงแน่
อืมโดนอีกแล้วครับ
โอ้โห
ไม่เตะแข้งหน้าไม่เตะแข้งหลังด้วยนะครับ แข้งหน้านี่มันยาวกว่าแม่เขี่ยขาหน้าสวยครับโมฮัมหมัด ไม่มีกลัวครับเดินต่อยเลยนะครับเอาครับตัวเองนั้นเป็นมวยกำปั้นครับต้องลงทุนมุดเข้าไปนะครับ จิ้มหนึ่งสองเข้าไปอ้าวล้มลอยโดนยกอีกแล้ว กรรมการกฤษดาขวางไว้ โอ้ยตั้งศอกครับ นี่ครับมันสนุกอย่างนี้แหละครับมวยสามยกครับ ไม่ต้องบิ้วนาน แม่ก็สนุกทุกคู่นะครับเพราะว่า รู้หน้าที่ครับ ไม่ต้องตะลิดติดชึ่งกันทำมวยไทยให้เป็นกีฬาคุณมรุต
นี่แหละครับโอ้โหรสชาติการต่อสู้นี้เต็มเปี่ยมเลยครับ พันเต็มร้อยครับ หมื่นเต็มล้านเต็มหมื่นครับ โอ้ยโดนฮุกซ้ายครับระวังครับกายสิทธิ์ ขยับอ่าวางแข้งขวาโอ้ยสวนด้วยกำปั้นทันทีครับ หมดยกแรกครับพักกันสักครู่หนึ่งครับ กลับมาชมกันต่อนะครับคู่มวยชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชัยโยสาย บี ครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ สายน้ำเพชรมวยไทยแอคทีฟรออยู่แล้วนะครับสาย A ไปดูภาพช้าครับมีหมัดขวาเต็มหน้าผากเลยนะครับ แห่ลูกนี้จะเตะครับแต่ว่าไปติดแขนครับล้มลงไป นี่ครับสายสูงของกายสิทธิ์ ยกที่สองครับ
อ่ะลุ้นกันต่อครับ ขยันเปิดเกมบวกแล้วครับกายสิทธิ์ก็ไม่หนีครับปักหลักเลย โอ้มันครับคู่นี้ถูกคู่เลยครับ นิ่งไม่ได้ครับนิ่งนี่เป็นลมนะครับนิ่งเป็นโดนครับเอาครับนิ่งเป็นโดน วางให้แม่นครับทั้งคู่ต้องวางแม่นๆครับ กายสิทธิ์แม่ครึ่งแข้งครึ่งเข่าจิ้มขวาอีกทีหนึ่ง ไม่หนีครับสังเกตดูครับรอบชิงดูกายสิทธิ์ต่อยครับมาแผนใหม่ทรงใหม่นะครับ รอบแรกๆนี่อาจจะเก็บพลังงานไว้ก่อนนะครับ เจอกับนักมวยไทยด้วยกันครับ มาเจอรอบชิงนี่แม่ชิงออกอาวุธชิงเดินเลยครับคุณมนุษย์
นี่ครับต่อยได้หลากหลายครับโอ้กดหมัดขวาได้เลยครับกายสิทธิ์ พยายามจะโอ้โหดึงมาตี
โอ้โหนี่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 กากบาทขวางหน้าครับ แม่ โอ้โห
ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับโมฮัมหมัด
เอาครับ ต้องตะลุมบอลอย่างเดียวครับ พัวนัวพัวพันมีหงายมีงัดแล้วครับ จิ้มอีกทีนึงก็โดนศอกอีกแล้ว โอ้เปลี่ยนผิดกับรูปรอบแรกนะครับกายสิทธิ์ นี่ครับ รู้ว่าต่อยยังไงให้ถูกทรงครับ มีสวนเหมือนกันครับมูฮัมหมัดโอ้โหโดนสายหน้าอีกแล้ว
ดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยครับโอ้ยปักศอกเข้าไปครับมาเลยครับคุณเชื้อชายครั้บ
โอ ยเอาอีกแล้วครับ
โอ้เหนือคิ้วซ้ายครับ
แม่แพ้
ไปแล้ว
แพทย์สนามบอกวันนี้ผมกลับคนสุดท้ายอีกแล้วล่ะครับแบบนี้
โอ้โหเลือดหยดแหมะๆเลยครับ
รอบแรกก็แตกมาแล้วแต่ว่าหัวใจดีมากโอ้ยตีนซ้ายครับเต็มหน้าอกครับ
โอ้ย
เฉยๆครับดูครับนักสู้จริงๆครับทางด้านของมูฮัมหมัด ราเมซานีครับจากอิหร่าน
โอ้โหโดน
ใส่รัดยิมนะครับ
โดนศอกเฉาะไปทีเดียวครับเลือดมาเลยครับ
แม่กรรมการกฤษดาพลตื้อบอกแพทย์สนามอยู่ไหนครับมาหน่อยครับ ไหวหรือเปล่าครับเช็คอาการนิดนึงครับ <laughs> ทีมงานโปรดิวเซอร์บอกไปต่อไปต่ออ่าไปต่อครับไปต่อได้ครับไม่เป็นไรครับไปต่อได้ครับ อ่าเล็กๆน้อยๆครับไม่แตกนี่ไม่ใช่ช่องแปดครับไม่มีเลือดก็ไม่ใช่แล้วครับ ศาสตราอาวุธมวยไทยคู่กันครับหมัดเท้าเข่าศอกนะว่าอาวุธอ่าครับ หัวใจดีมากครับโมฮัมหมัดไม่มีฝ่อครับไม่มีถอดสีครับดูครับ แต่ว่าเข้าไปก็อย่าหลวมนะครับกายสิทธิ์นี่ตั้งรอสับอยู่แล้วครับคุณมรุต
วัน วันนี้มีครบแล้วครับแตกหลับนับน็อกนะครับสำหรับ LWC Super Champ ครับ
โอ้โห นี่ครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬาก็สนุกมากขึ้นแหละครับ น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็หันมาดูกันเยอะครับ ทางช่องแปด
โอ้โหต้องระวังนะครับยังประมาทไม่ได้นะครับ พลังหมัดของโมฮัมหมัดนี่ยังมีพิษสงอยู่ ไม่มีทางเลือกมากแล้วครับ
ถีบ ถีบจิกหน้าท้องไว้ก่อนครับกายสิทธิ์
แหมสายตามอีกแล้ว โอ้ยิงเป็นเสือลำบากเลยครับตอนนี้ครับโมฮัมหมัดราเมซานี่
หลายอย่างแล้วนะครับเริ่มกังวลบาดแผลด้วย
โอ้
แล้วจะเข้ายังไงครับโดนจิ้มอีกแล้ว
ยหมัดขวา โอ้เจ็บตัวครับยกนี้ครับพักกันสักครู่หนึ่ง กลับมาชมกันต่อนะครับโอ้โหมาดูกันชัดๆอีกครั้งครับแผลแตกของโมฮัมหมัดราเมซานี่ครับเจอพิษศอกของกายสิทธิ์ปอประจันศรีเข้าไป
อ่ะดูภาพช้าไปก่อนนะครับ จังหวะเตะรวบแล้วเกี่ยวครับจิ้มตั้งศอกเข้าไปโอ้โหดูครับ อ่ะลุ้นกันต่อครับ ยกสุดท้าย ต้องชื่นชมหัวใจของนักสู้จากอิหร่านคนนี้ครับโมฮัมหมัดราเมซานีนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับหัวใจอ้าวหักศอกโดนครับกายสิทธิ์ก็โดนครับไม่ใช่ไม่โดนครับ
มาอีกแล้วศอกโอ้โห
แหมโมฮัมหมัดราซานีนี่หักศอกสู้เลยครับ เอาครับ หนามหยอกเอาหนามบ่งแล้วครับฟันมาฟันคืนเลย
จะเป็นแตกเดียวหรือแตกคู่ครับวันนี้
อื
หมายนะครับหมัดแยบ
ม แม่ยกกาดสูงสูงเลยกายสิทธิ์ก็โดนเข้าไป ยกกาดสูงสูงเหมือนกันครับ
เดินปรีเข้าไปแล้วครับโมฮัมหมัด หมัดขวานี่เกร็งไว้แน่นเลยครับ แต่ว่าโดนแข้งซ้าย
ตั้งศอกเข้าไปน่ากลัวนะครับศอกของกายสิทธิ์
อ้าวโอ้ย
กะจะขยายพื้นที่อีกแล้วล่ะครับ ขณะเดียวกันก็ยกกาดสูงๆครับ แทงแล้วรวบเอาไว้
แม่หัวจิตหัวใจเต็มร้อยเลยครับนักมวยจากอิหร่านอ้าวโอ้โห
โอ้ต้องเบรกครับแม่ น่าจะน่าจะขยายพื้นที่แล้วครับแบบนี้หลายแผลน่าจะสองหรือสามแล้วนะครับ ไหวไหมครับไม่ไหวครับไม่ไหวครับแม่กรรมการโบกมือแพทย์สนามบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับไม่ไหวแล้วครับพอแล้วครับยุติครับ
อ้าวไม่ไหวครับ
ถูกต้องครับยืดเยื้อครับแม่มูฮัมหมัดยังจะสู้ครับไม่เป็นไรครับพอแล้วครับ เอาพอรู้ดำรู้แดงหอมแม่ หอมปากหอมคอครับ
จบลงไปในยกที่สามนะครับแล้วก็แชมป์สัปดาห์นี้เป็นของกายสิทธิ์ปอประจันศรีครับ โอ้โหศอกคมจริงๆครับ
ครับอ่ะมาแสดงสปีริตนะครับกายสิทธิ์ก็ มาขอโทษ เพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันแล้วนะครับ อ่ะดูภาพช้าก่อนนะครับนี่ครับศอกยกสองครับ ที่แตกงัดไปเข้าไปนี่ครับโอ้โห แม่เต็มเบ้าตาเลยครับ แม่เวอร์มาตามคมศอกเลยครับ นี่เบรกแรกที่ให้แพทย์สนามดูครับไปต่อได้ครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาเลยครับขยายพื้นที่ครับ แม่แพทย์สนามเห็นอาการแล้ว นี่ครับต้องเบรกอีกครั้งหนึ่งครับแล้วให้แพทย์สนามดูครับ นี่ครับหมอนั้นโบกมือไปแล้วนะครับ อ่ะต้องชื่นชมครับความเป็นนักสู้ ของมูฮัมหมัดครับแล้วก็ยินดีกับทางด้านของกายสิทธิ์ด้วยครับ พร้อมแล้วไปที่แมทธิวดีนครับเชิญครับ
และสำหรับคู่สุดท้ายของวันนี้จบลงเรียบร้อยแล้วครับเราได้ผู้ชนะแชมเปี้ยนของเราที่จะเข้าสู่รอบต่อไปทันทีครับ Please give it up for our winner and champion of the evening by way of T K O in round number three from the red corner, Thailand กายสิทธิ์ปอประจันสี ยินดีด้วยนะครับผม โอ้โห มาโหดเลยฮะในคู่ชิงนี้จัดเต็มครับ ไม่สามารถให้คู่ต่อสู้ชกต่อไปได้ครับสำหรับกายสิทธิ์นี้นะฮะด้วยการเป็นแชมป์วันนี้ฮะจะได้รับเงินรางวัลพิเศษครับสำหรับท่านที่จะขึ้นมอบครับ ขอเชิญผู้อำนวยการเขตบริษัทออโต้เอ็กซ์จำกัด ในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ ครับคุณบัณฑิตแสงคำลือนะครับ ผมมอบเงินรางวัลให้กับกายสิทธิ์ สามหมื่น บาท สุดยอดมากครับผม และสำหรับรองแชมป์ของเราครับจากประเทศอิหร่านครับ จะได้รับเงินรางวัลนะฮะจากเงินชัยโย หนึ่งหมื่น บาทครับผม ยินดีด้วยนะครับ นอกจากนี้ฮะ สามท่านที่ไม่ได้เป็นแชมป์นะฮะในมวยรอบเงินชัยโยฮะก็จะได้รับเป็นรางวัลปลอบใจนะครับผมเป็นหัวใจชัยโยครับสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นนะครับผม ที่สองที่สามและที่สี่นะฮะจะได้รับ สร้อยคอทองคำนี้นะไปสำหรับรางวัลอื่นๆนะฮะจากทาง Global House เริ่มจาก Fight of the Night ครับคู่มวยดุเดือดนะฮะได้แก่คู่ สี่ ครับผมบ้านบึงเพชรบ้านบึงเจอกับเซียบานอาร์มีนี่จากประเทศอิหร่านครับรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับอีกหนึ่งรางวัลครับจาก Global House ครับนั่นคือนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ได้แก่นักชกจากคู่ หก ครับเพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วนะครับผม หนึ่งหมื่น บาทยินดีด้วยครับ และสำหรับรางวัลพิเศษจากทางแอนตาซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับน็อกด้วยแม่ไม้มวยไทย วันนี้ไม่มีครับไม่แตกครับไม่แจกครับรอดูคราวหน้าว่าจะมีหรือไม่นะครับสำหรับรางวัลนี้นะฮะ และสำหรับ LWC Super Champ เองครับเราจะกลับมาในครั้งต่อไปครับ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับจะมีอีกหลายศึกให้เรามาชมและมามันมาลุ้นกันต่อไปครับ อย่างเช่นศึกมวยรอบเงินไชโย สินเชื่อจำนำทะเบียนครับ เป็นมวยหญิงพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ครับ นอกนี้ฮะยังมีมวยรอบ Global House Grand Prix ครับในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ปอนด์ครับห้ามพลาดเลยฮะมีมวยหนักมวยใหญ่มาให้มันกันอย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้ฮะพิเศษอีกแล้วฮะเป็นศึกชิงแชมป์สนามมวยเวทีลุมพินีครับในรุ่น Middleweight ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ระหว่างเด่นพนมพราน ยี่สิบหก ครับ มวยโคราชพันแกร่งครับจะปะทะกับนักชกจากบราซิลนะฮะคนนี้คว้าแชมป์มาแล้วเพียบครับเอเมอร์สันเบนโตนะฮะจะคว้า แชมป์ของสนามมวยลุมพินีในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบ ได้หรือไม่ครับ รอลุ้นกันดูวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับสำหรับวันนี้ LWC Super Champ ของเราครับ ต้องขอบคุณสนามมวยลุมพินีนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ เริ่มจากบริษัทเมตาพาร์คจำกัด Metaverse Builder and GameFi Developer ครับ ขอบคุณเงินไชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัท Auto X จำกัดในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ ครับ ขอบคุณ Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้าน ครบวงจรกว่า เจ็ดสิบแปด สาขาทั่วประเทศไทยครับ สามารถช็อปผ่านช่องทางออนไลน์ได้ครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบอลเฮาส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน Click and Collect ก็ได้เช่นกันครับ ขอบคุณโซมอินซัมบิ๊กนะฮะ ขอบคุณ Bayer Shield Grip Tech ทู in วัน ครับ รวมไปถึง Twin Special อุปกรณ์มวย Twins มาตรฐานระดับโลก และสุดท้ายขอบคุณแอนเดอร์ซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผมสำหรับผมแมทธิวดีลาไปก่อน แล้วพบกันคราวหน้า สวัสดีครับ